เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เราก็มองว่าแนวต้านนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นที่เดิมก็คือ 1243 กับ 1247 นะคะ เพราะว่าตัวของ RSI เนี่ยที่ให้สัญญาณซื้อมาแค่วันเดียวเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวนะคะ โดยการปรับออกด้านข้างนะคะ ก็เลยถือว่ายังมีทิศทางที่น่าจะยังไม่น่าผ่านแนวต้าน 2 จุดนี้ไปได้ง่าย ๆอยู่นะคะ เราก็มองว่าทิศทางวันนี้น่าจะมีความผันผวนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะเก็งกำไรเนี่ยควรดูว่าดัชนีควรจะยืนเหนือ EMA 10 วันนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 1230 จุดให้ได้นะคะ ถึงจะเข้าเก็งกำไรนะคะ แต่ว่าถ้าหลุดลงมานะคะ กรณีที่แย่ที่สุดคือถ้าหากว่ามีการปรับตัวลงแรงเนี่ยเราจะมองแนวรับอีกจุดหนึ่งไว้ที่ 1220 ซึ่งเป็นเส้น 25 วันนะคะ ถ้าหากว่าต่ำกว่านี้เนี่ยก็น่าจะถือว่าเป็นจุดถอยหรือว่า เป็นจุด stop loss ของการเก็งกำไรไปนะคะ เพราะว่ายังไงก็ยังมองว่าถ้าหากว่ายังไม่ผ่าน 1247 เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสมีน้ำหนักมากที่จะลงมาที่ 1,200 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว IRPC นะคะก็สามารถเหวี่ยงตัวในกรอบ Up 10 มาได้ประมาณสัก 2 เดือน3 เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ล่าสุดลงมาที่แถวแถวกรอบล่างของ Trend Line นะคะตรงแนวรับพอดีแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางนะคะยังมี upside อยู่นะคะก็มองคิดว่าน่าจะได้แนวต้านสักประมาณ 4 บาทนะคะรับอยู่ที่3บาท80นะคะแล้วก็ cut loss ที่3บาท74ค่ะ ถัดมาเป็นตัว TPIPL นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยปรับขึ้นมาจนกระทั่งดึงให้ตัว Modified Stochastic เนี่ยก้าวออกจากเขต Oversold ได้นะคะ แล้วก็เครื่องมือตัวอื่นเนี่ยก็ให้สัญญาณซื้อสนับสนุนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ rebound กลับขึ้นไปทดสอบที่ 12บาท50 ได้นะคะ แล้วก็ถ้าทะลุไปเนี่ยจะมีเส้น 200 วันเป็นอีกต้านหนึ่งที่ 13 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าลงต่ำกว่า 11.30 นี่ก็ถือว่าเป็นจุด cut loss นะคะ ถัดมาเป็นตัว KBS นะคะ KBS นี่กลับลงมาแถวแนวรับเดิมนะคะ ยืนได้ที่9บาท90 สตางค์เนี่ยนะคะ มา 2-3 วันแล้วนะคะ ขณะที่เครื่องมือ RSI เนี่ยเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวนะคะ เราก็มองแนวต้านไว้ที่ประมาณ 10บาท40 กับ 10บาท70 นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหวี่ยงตัวขึ้นไปทดสอบนะคะ ตามกรอบของแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ในระยะ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ได้นะคะ แล้วก็cut loss ถ้าลงต่ำกว่า9บาท75 ตัวสุดท้ายเป็น KWH นะคะ ตัวนี้มีแนวโน้มฟื้นตัวหลังจากที่กลับมาเทรดเหนือบาท 20 นะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของ EMA ระยะสั้นได้ก็ทำให้แนวโน้มระยะสั้นเนี่ยกลับมาเป็น bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหวี่ยงตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านประมาณบาท 32 ถึงบาท 34 ได้นะคะ แล้วก็cut loss อยู่ที่บาท 18 สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ